อ่ะวันนี้เราจะมาเรียน การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง linear motion นะ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง มารู้จักปริมาณก่อน รู้จักปริมาณที่อยู่ในเรื่องนี้ก่อน มีสองอย่าง ปริมาณในเรื่องนี้มีสองแบบคือปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ นะปริมาณสเกลาร์ปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณแรกระยะทาง ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ ปริมาณเวกเตอร์ที่เปรียบเทียบได้กับ ระยะทางคือ การกระจัดการกระจัดตอนนี้มาดูว่ามันแตกต่างกันไหมใช่ไหมมาดูว่าแตกต่างกันสมมุติว่าพี่ปุ๊ เมา พี่ปุ๊เมาเดินกลับบ้าน พี่ปุ๊ก็เดินเซ กลับบ้าน นี่คือระยะทาง แต่การกระจัดจะนับตั้งแต่ จุดที่พี่ปุ๊ เมาจนถึงบ้านพี่ปุ๊เข้าใจไหม แสดงว่าการกระจัดจะมีทิศเท่ากับจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายใช่ไหม ทิศก็จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย ระยะทางนี้ก็คือเป็นระยะจริงที่เดินใช่ไหมใช่ไหมที่วัตถุเคลื่อนที่ต่อมาปริมาณที่สอง ปริมาณที่สองคืออัตราเร็ว อัตราเร็วหรือ speed ตัวย่อคือตัว V เล็ก อัตราเร็วคือระยะทางที่เกิดขึ้น